สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะไปลงบอสเชเซสสีสันนะครับ บอสกิจกรรม ก็เริ่มกันเลยนะครับ ตัวละครที่ใช้จะเป็นตามนี้โดยที่จะมีปืนสาม สองตัวนะครับสำหรับผมจะเป็น อิซุนะซัมเมอร์นะครับ ชุดว่ายน้ำแล้วก็ฮาซุมิชุดพละนะครับ ไปลุย
新年の依頼始めよっか。
มาถึงแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ คือรอ
ちょっと場所変えよっか。
กด skill ลุงโฮก่อนนะ เร่งคอร์สนะครับ แล้วก็ตามด้วย มุสกินะครับ
私も負けないよ。
โดยที่ในช่วงแรกเนี่ยจะพยายามวน skill ให้มุสกิออกได้เร็วที่สุดนะครับ
準備は万全ですから。
集中します。
ありがとう。
ก็ใช้มุสกิตัวเดียวเลยในการเคลียร์ม็อบนะครับ
私もちょうど
ของศัตรู
いいもの持ってたんだ。
全員感謝します。
準備は万全ですから。
はい、この通り。
ありがとう。
全員
ก็ต้องคอยพยายามเลี้ยง
感謝し集中します。
skill ของลุงโฮไว้ด้วยนะ
じゃーん、もつきちゃんの特製花火。
楽し全員
กดได้เลย
感謝します。
びっくりしましたか。分析完了。弱点は把握済みです。
これが
เอ็ดปึ้ง นี่เคลียร์ได้ยิง
もつきちゃんの特製花火。
集中します。興味深い結果ですね。
次行こう。
วน skill ทิ้งนะ เอ
準備は万全ですから。
พอถึงห้องบอสเนี่ย ก็อาจจะต้องระวังมากขึ้นในการวน skill เพราะว่าเราต้องเหลือ บอสไว้ให้ฮาซุมิยิงบอสตอนที่มันเปิด
いいもの持って
ออกมานะครับ
集中します。ここを少し補強しておきましょう。
นี่รอบที่สอง
これ
โอเคได้อยู่
私もちょうど
興味深い結果ですね。
いいもの持ってたんだ。
ลุงโฮหมดแล้วตะกี้ลืมเช็ค
涼しい。
ก็ไม่เป็นไรนะ
夏の飯綱をお見せ
集中します。
ทีนี้ไอ้รอบนี้แหละคือ
全員
ผมจะรอนะครับ
感謝します。
รอให้เกียร์ธรรมดาเนี่ยทิ้งให้หมด ก็
分析完了。
กดปรับไว้รอนะ
全員感謝しびっくりしましたか。ここを少し補強しておきましょう。
รอปุ๊บอ่ะเปิดปุ๊บยิงนะครับ
しっかりしなさい。はすみ。
あとはお任せしますね。
全員興味深い結果ですね。
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอันเนี่ยรอรอบที่สอง ยิง
しっかりしなさい。
เคลียร์อ่ะเรียบร้อยครับเป็นอันจบ
はすみ。
อันนี้คือค่อนข้างจะ perfect run นิดนึง ก็คือว่า
ちょっとは楽しかったし、
skill ไม่เพี้ยนนะครับบางทีผมก็มึนๆ
まあ合格点かな。
ผมวน skill ผิดอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายว่ามันยิงบอสไม่ตาย อันนั้นก็อาจจะต้องเริ่มใหม่นะ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ